ครับสิพามาชมบรรยากาศการมุงหลังคานะครับ ใส่ขอบหลังคานะครับ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับผม เอาไปทางคุณบ่
ไปได้สองทาง
ไปย่างไปหั่น เออเหยียบคุณละ
หักมันอยู่ตัว
ใกล้ๆแปรได้ไหมล่ะ นวลไปยืนจับอยู่ไปมันเด้งออก
วางไปนี้หน่อยมึงเลย เอาอยู่ความ พวกเขาด้วยกล้วยมันเด้งออกแล้วเอาเขากัน เอาเขา
เอากบมันหลายหลายปานใดคือกัน เอาเศร้าเส้นบ่
กบมาเศร้าอยู่กล้วย
เอาก็กบหน่อย
กบหน่อยแท้ เออลูกขึ้นมา
เหยียบดีๆอย่าไปเหยียบสันมันนะโก้เอ้ย อย่าไปยืนใกล้กัน ดึงไปบ่ โอ้ยก็บ่มาแล้ว กบสิบเส้นหนึ่งมันมาถีบ เพื่อมันไหลน้ำแล้วออกไม่ก็ได้ครับ
กบกวนหิงหน่อยเลยงามเลย
เนี่ย
ถามอยู่ เอาไว้ เหรอ เอาหนึ่งวะ
นั่นก็สีกับสีแดง ออกแล้วเลื่อนไปเออพุ่นจักเศร้าเส้นเศร้าเส้นกับพ่อละ
เราเรื่องไหลอยู่แล้วล่ะ
อืมอืมเอาใส่ยู่เข้าไปบัดนี้ เออ ซิลิโคนก็บ่ได้มานำบ่คิดพ้อเลย กรีดผนังเรียบร้อย เอาขอบชนผนังยัดเข้าบัด เอาขอบชนผนังยัดใส่ เออกบปานนั่นละเศร้าเส้นก็พอ
หมดละดูต้องพาไปคนรถเลย
อืม ก็ต้องตัดนั่นละตัดเอา นำภาพบรรยากาศเฮ็ด มุงหลังคาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ช่างหนึ่งกำลัง ยึดสกรูใส่หลังคา ทางนี้ครับกำลังครอบ เออมันจำจำจังซี่ล่ะ ดีเป็นดีเลยเขาจำจำนี่
จำดีอยู่ จำดีอยู่ มากอยู่
<laughs> ถามทั่วที่ทั่วแดน
เรา เราตำรวจจับไปเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวก็ยิงสกรูเสร็จ เฮ็ดข้างบนแล้วก็มายิงขอบข้างนะครับ กำลังใส่ขอบข้าง เอาทับก็ได้ ใส่ด้านนั้นเสร็จก็มาใส่ด้านนี้นะครับ มาใส่ด้านนี้แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ นี่มาพุทถอยมาถอยพอไหลหมดถอยขึ้นถอยขึ้นอีกพอนี่ละ ฮะ ฝนแล้วคนละ <laughs> ระวังระระวังที่ตกลงมาละขึ้นไปหัน เหยียบแปรมันถือก ครับมุงขอบหลังคาด้านนี้แล้วก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับก็สิเสร็จสิ้น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมคลิปหน้า ก็มาถ่ายหน้างานให้เบิ่งคือเก่านะครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชม ขอบคุณครับ เออ ฮะ